สวัสดีครับ กระผม นายสันติชนะบริบูรณ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานของพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนในปีงบประมาณ 2567 ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้แก่ โฟนิก รักอ่านเขียนภาษาไทย แนะแนว กิจกรรมลูกเสือ SBMLD รวมทั้งสิ้น ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ครูประจำชั้นร่วม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/5 เวรครูประจำวันพุธ ในการดูแลนักเรียนข้ามถนน คณะกรรมการฝ่ายกิจการนักเรียน และคณะกรรมการจัดกิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีโครงการและกิจกรรมที่ได้รับผิดชอบจำนวนทั้งสิ้น 2 โครงการดังนี้ 1. ผู้รับผิดชอบโครงการกีฬาภายใน 2. ผู้รับผิดชอบโครงการปรับภูมิทัศน์และอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้บริการในสถานศึกษา และรวมถึงกิจกรรมทั้งหมดของโรงเรียนที่ได้จัดขึ้น ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมและปฏิบัติหน้าที่ของกิจกรรมเหล่านั้น ผลงานที่ภาคภูมิใจในปีงบประมาณ 2567 ข้าพเจ้าได้นำความรู้และประสบการณ์ทางด้านกีฬามาฝึกซ้อมนักเรียนที่มีความสนใจในเรื่องของกีฬายูโด ซึ่งใช้เวลาว่างในช่วงหลังเลิกเรียนในการฝึกซ้อมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และได้นำนักเรียนกลุ่มดังกล่าวเข้าร่วมการแข่งขันกีฬายูโด การแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ และได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมากกว่าคำว่าชัยชนะในการแข่งขัน คือการสร้างเสริมสมรรถภาพทางด้านร่างกายและจิตใจของนักเรียนให้มีความแข็งแรง รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ข้าพเจ้าได้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น รวมถึงการสร้างพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาให้ผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถาน ข้าพเจ้าได้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น รวมถึงการสร้างพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับปรุงประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้ ข้าพเจ้าได้เลือกประเด็นท้าทายเรื่องการรับบอล ส่งบอล ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อเป็นการเสริมสร้างสมรรถนะทางด้านร่างกายในการเล่นกีฬา สามารถต่อยอดนำไปสู่การเล่นกีฬาสากลในชนิดอื่นๆได้